ต้องไปข่าวนี้เลย ลึกลับซับซ้อนนะ ผมมีความรู้สึกของผมอย่างนี้ว่าลึกลับซับซ้อน
ค่ะ
อุโมงค์รถไฟความเร็วสูงไทยจีน เกิดถล่มเหตุเกิดตอนกี่โมงของวันที่เท่าไหร่ครับ
5:40 นะคะ ของคืนวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
โอเค ช่วงที่มันถล่มก็คืออุโมงค์ช่วงคลองขนานจิต
ใช่ค่ะปากช่อง
อำเภอปากช่อง
ใช่ค่ะ ปากช่อง
โคราช ในเบื้องต้นบอกว่ามีคนติดอยู่ในอุโมงค์3คนด้วยกัน
ใช่ค่ะ
จุดที่ถล่มเนี่ยมันอยู่ลึกจากปากอุโมงค์น่าจะสัก 2-3 กิโลใช่ไหม
ค่ะ
น่าจะ 2-3 กิโลประมาณนั้นนะครับ ในเบื้องต้นนะในเบื้องต้นที่เขาตั้งข้อสังเกตกันนะครับในเบื้องต้นนะ3คนนะ3คนที่ติดอยู่ในอุโมงค์ซึ่งเป็นคนทำงานนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คนไทยเลย
เป็นคนจีนและคนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นพม่า
ครั้งแรกบอกว่าจีนทั้ง
จีนทั้ง3คน
3ในเวลาต่อมาเขาบอกว่าจีน2พม่า 1ทั้ง 3คนประกอบด้วย
แต่ไม่มีคนไทยที่ติดอยู่ในอุโมงค์ คนแรกนะคะ เป็นผู้ควบคุมงานคนจีนนะคะ ชื่อหูเสียงหมิ่น เป็นผู้ชายนะคะ สัญชาติจีน คนที่2เขาบอกคนนี้เป็นคนขับรถแมคโคร เป็นเพศชายเหมือนกัน ชื่อตงซิ่นหลิน สัญชาติจีน และอีกคนนึงเป็นคนขับรถบรรทุกดิน เขาบอกคนนี้เป็นแรงงานชาวพม่ายังไม่ทราบชื่อค่ะ
สรุปก็คือคนทำงานในอุโมงค์
เป็นคนต่างชาติ
รถไฟไทยจีนเป็นต่างชาติล้วนๆน่าตั้งข้อสังเกตผู้ควบคุมงานหรืออย่างน้อยที่สุดก็ไม่ต่ำกว่าโฟร์แมนเป็นคนจีนเอ๊ะ
ใช่ค่ะ
คนขับ
รถแมคโคร
แบ็คโฮคนจีนเอ๊ะ
ค่ะ
คนขับรถบรรทุกดิน
รถบรรทุกดินก็เป็นคนพม่า
พม่า เอ๊ะ คนไทย
ไปไหนหมดเกี่ยวข้องไหม
ไม่มีโอกาสได้เข้าไปทำงานในโครงการนี้เลยหรืออย่างไรตั้งข้อสังเกตเลยนะ
ค่ะ
ผมเนี่ยเอ๊ะมาตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ
แปลกจริงๆแปลกจริงๆแปลกจริงๆ ทีนี้ผมก็ไปดูซิว่าผู้รับเหมาก่อสร้างอุโมงค์ รถไฟความเร็วสูงไทยจีน สัญญานะช่วงนี้
ใครเป็นคนได้งาน
ใครเป็นคนได้งาน ปรากฏว่าในเบื้องต้นเขาบอกว่าผู้รับเหมา ที่รับงานจากการรถไฟแห่งประเทศไทยก็คือบริษัทนวรัตน์พัฒนาการ
ค่ะ
ชั้นเดียวเชิงเดียวก็คล้ายกับว่าบริษัทไทยได้รับงานก่อสร้างงานนี้
ค่ะ
มูลค่างาน 4,000 กว่าล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่าจะ 4,000 กว่าล้านโปรเจกต์นี้นะโปรเจกต์นี้ 4,000 กว่าล้าน
เฉพาะโปรเจกต์นะมันมีแยกย่อยหลายสัญญามาก
มันมีอุโมงค์หลายอุโมงค์มันมี4อุโมงค์เฉพาะอุโมงค์เนี้ย4,000
ใช่
กว่าล้าน
ค่ะ
เอ๊ะแต่คราวนี้บังเอิญค้นไปค้นมาไปเจอข้อมูล เป็นข้อมูลขณะทำพิธีเปิดปากอุโมงค์
ค่ะ
คณะผู้บริหารของบริษัทที่เกี่ยวข้องที่ไปร่วมพิธีเปิดปากอุโมงค์มันไม่ใช่แค่นวรัตน์พัฒนาการนี่หว่า
ใช่ค่ะ
มันมีผู้บริหารของบริษัทจากเมืองจีนด้วย บริษัทจากเมืองจีนบริษัทนี้ก็คือ
บริษัท China State Construction Engineering ประเทศไทย
โอเค China State Construction Engineering เนี่ยเป็นบริษัท รับเหมาก่อสร้าง ใหญ่มากจากประเทศจีน ตกลงโปรเจกต์นี้ ตกลงโปรเจกต์นี้นวรัตน์พัฒนาการรับงานร่วมกับ China State Construction Engineering ใช่หรือไม่ตั้งไว้เป็นประเด็น
ค่ะ
เมื่อเห็นชื่อ China State Construction ผมเอ๊ะเป็นครั้งที่สองเลยนะ
อืม ค่ะ
เอ๊ะเป็นครั้งที่สอง
เอ๊ะครั้งที่สองไปเจออะไรคะ
ไปเจอว่า China State Construction เนี่ยชื่อนี้ปรากฏอยู่ในคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ค่ะ นั่นคือโครงการ
จำคดีบ้านทุจริตบ้านเอื้ออาทรได้ไหม
ค่ะจำได้ค่ะ
มีการนำตัวคุณวัฒนาเมืองสุข
ค่ะ
นำตัวเสี่ยเปียมอภิชาติจันทร์สกุลพรขึ้นศาล ฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ข้อกล่าวหาก็คือทุจริตบ้านเอื้ออาทร
ค่ะ
ในคำพิพากษาจำคุกเสี่ยเปียงจำคุกวัฒนาเมืองสุขเพราะ ทุจริตเพราะรับหัวคิว ในคำพิพากษาของศาลฎีกาครั้งนั้นบรรยายไว้ชัดเจนว่ามีการรับหัวคิว รวมทั้งสิ้นจากเอกชน 11 รายด้วยกัน
ค่ะ
รวมเป็นเงิน 1,323 ล้านบาท
อืม
ใน 11 รายปรากฏว่าเป็นหัวคิวที่จ่ายจากบริษัท
มีบริษัทเนี้ย
China State Construction เป็นจำนวน 300 กับ 1 ล้านบาท
ค่ะ
301 ก็คือ 300 กับ 1 ล้านบาท
ค่ะ
ผมก็เอ๊ะขึ้นมาเอ๊ะ ก็ในเมื่อมี record China State Construction จ่ายค่าหัวคิวบ้านเอื้ออาทรให้กับเสี่ยเปียง
ทำไมประมูลงานได้
ทำ ไมจึงมาร่วมกับนวรัตน์พัฒนาการแล้วก็ร่วมประมูลรับงานการรถไฟได้
มาประมูลงานงานนี้ประมูลมาก่อนหน้าแล้วนะ
เอาก็งงๆเหมือนกัน
ค่ะ